ชายเดี่ยว 16 ปี รางวัลรองชนะเลิศ ได้แก่ ชยุทธพงษ์ ชยางกูล ณ อยุธยา จากบ้านคลองยอ ชนะเลิศ กฤษดา โกหลำ จากสิริภูมิ
เสียงหน่อยเสียงหน่อย อะไรเกิน มาเล่นได้บอย ทิ้งได้ ยัด
หญิงเดี่ยว 16 ปี รางวัลรองชนะเลิศ ณชนนพร พุ่มพิบูลโสภิต จากอบจ.ระยอง ชนะเลิศ อักษิมา จันทร์ใส จากอบจ.ปราจีนบุรี ชายคู่ 16 ปี รางวัลรองชนะเลิศ วรุณ อุทัยวงศ์ และปิยพัฒน์ อัครราชจากอบจ.ปราจีนบุรี ชนะเลิศ กฤษดาโพหวังจากสิริภูและปรนัยตันติยุทธจาก MCP หญิงเดี่ยว 10 ปี รางวัล
เอาไป
รางวัลรองชนะเลิศ ต้นหอมแซ่ลิ้มจากทีมไทยแลนด์ ชนะเลิศ จิตนิภาพันมณีจากบ้านเดชแบดมินตัน หญิงคู่ 16 ปี รางวัลรองชนะเลิศ นันทิชา นนทโคตรและณชยาพร รุ่งพิบูลโสภิตจากไทยออยล์ ชนะเลิศ อัจฉนาธงชัยและบันทิตาบุญทันจากอบจ.ปราจีนบุรี นักกีฬาที่ได้รับรางวัลทุกคนนะคะ ขอให้เข้ามาถ่ายรูปรวมกันที่ป้ายรับรางวัลค่ะ นักกีฬาที่ได้รับรางวัลทุกคนนะคะ เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันที่ป้ายรับรางวัลค่ะ น้องๆที่ได้รับรางวัลทุกคนนะคะ ขอให้เข้ามาถ่ายรูปร่วมกันที่ป้ายรับรางวัลค่ะ และในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องขอขอบคุณ คุณกิติ อินทรีไกร ผู้บริหารบ่อวินโลโบสปอร์ตคลับ ที่เป็นผู้มอบรางวัลให้ในวันนี้นะคะ และขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่านค่ะ
รับบอลหน่อย ขยับนิดนึง ทาง กีฬาแบดมินตันนะครับมอบถ้วยรางวัล เป็นจะสมบูรณ์นะครับขอบคุณทุกทีมครับในนามของ Bowin arena Sport Club ขอบคุณทุกๆสโมสรทุกๆ อะคาเดมี่ของแบดมินตันที่ส่งเข้าแข่งขันครั้งนี้ครับ แรงประเทศที่ Bowin Arena รับ สนับสนุนให้นักกีฬาได้เล่นครับ เรามาดูฟุตบอลคู่ ที่ 6 ยังไม่หมดเวลาครึ่งหลังนะครับ เสื้อสีสวยเป็นของราชสีมา FC ครับตอนนี้มาเจอกับดีเทคนะครับ ครึ่งหลังแล้ว ราชสีมา หาบอลเข้ามาแต่ยิงผ่านเข้ามายังไม่ได้ครับลูกนี้ก็ยังยิงเข้ามาข้างในได้ พลิกให้เพื่อนยิงโนล็อกมาได้สวยยิงยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ สวนมาสวนจังหวะนี้ดีเทคทำได้ดีครับ เปิดเข้ากลาง ตามเกตให้ไปที่ช่องว่างวิ่งตามเก็บบอลนะครับแต่ว่าลูกนี้ออกไป เลยเตะขึ้นมาครับพยายามพันเสงผู้รักษาประตูของราชสีมา FC ยาวมาเลยจังหวะนี้โยธินขึ้นไม่ได้ครับลูกนี้ผู้รักษาประตูของ ดีเทคได้ บอลมาตัดแล้วส่งเร็วโดนดักจังหวะนี้ราชสีมาได้ครับ ไม่ส่งไปไหนครับมาที่วุฒิพงศ์ครับ ขวางออกไป ไหลขึ้นมาด้านข้างโยธินเข้ากลางไม่มีเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ดีเทคดักได้ ดึงช้าลงมาแล้วถ่ายออกมาด้านหลังครับ หมายเลข 4ส่งเข้าไปใหม่ ปีกขวาเข้ากลางมา ได้สวยครับตรงนี้พัทรพงษ์ให้ไปจังหวะนี้ ปะทะกันแล้วลูกนี้แล้วโอ้บังดีครับหมายเลข 4กองหลังของดีเทค บังออกไป เตะแบ็คครับ จุดด้านหลังโยนไปด้านหน้าเอาราชมา เหมือนจะได้ยังไม่ได้ครับเบียดเข้ากลางได้สวยครับดีเทคได้ลูกนี้ออกไปจังหวะนี้แล้วหนีผู้รักษาประตูยิงยังไม่ได้ซ้ำที ออกไป โอ้นะฮะ อัจฉริยะนี่ออกมาตัดปิดมุมเลยนะครับเมื่อกี้ โยนยาวขึ้นมา ไม่ได้ครับ ดีเทคเอาได้บอล กลับโอ้โห ล้มเองครับบอลล้มเองตรงนี้ราชสีมาเกี่ยวมาด้านข้างหมายเลข8พุทธิพงศ์ยกไปด้านหน้าตะวันยิงลูกนี้เจอบัตรบอลครับพัดบอลออกมา เป็นคอร์เนอร์เข้าไป นะฮะ ตรงนี้ หมายเลข11ครับอนันต์ คอสไปจังหวะนี้รับพลาดกับตูรับพลาดลูกนี้ มาแดนหลังพาบอลขึ้นมาใหม่ ออกไปด้านข้าง ไหลมาขนาดเส้นวุฒิพงศ์จับบอลเป็นพลิกได้หรือเปล่าครับวุฒิพงศ์หมายเลข8สุดท้ายเจอกีเทคแย่งบอลไปได้ครับไปได้ไหลออกมาสวยเหลือเกินมาที่หมายเลข7ครับจังหวะนี้อดิศักดิ์ ดึงอีกทียังแย่งกันอยู่ แย่งบอลกลับขึ้นมาได้อนันต์ครับของราชสีมาให้มาที่วุฒิพงศ์ไม่ถึง อยู่กีเทคคืนหลังลูกนี้ มีเสียวครับเข้ามาตามช่องได้สวยครับออกปีกจับ จะได้ไปเองครับ ราชสีมาให้บอลมาด้านข้างเข้ากลางยังไม่ได้ครับวนกลับมาก็โดยเติมสไลด์ยังได้ดีครับโอ้โหกีเทคยังได้ลูกนี้เข้ากลางไปคือหลังราชสีมายก มาให้อยู่ที่ โอ้โห เป็นกีเทคบ้างครับ ออกบอลไป กีเทคทางขวา โยนข้ามฟากไปว่างดีแล้วกันจับดึงจังหวะพาบอลหนีมายิงยังไม่ได้เอาราชมาสวนคืนครับสวนคืนวันนี้โอ้โห โดนบอลครับ กวาดบอลมาจังหวะนี้ราชมายังได้ คือหลัง เสียบอลไปแล้วครับเสียบอลไปอย่างนี้แต่แย่งคืน ฟาวครับ ดูจังหวะเมื่อกี้ปะทะกันเนี่ยหงายเลยทั้งคู่เลย ดีเทค ขึ้นบอลไป หน้าหมายเลข4ครับ ยังไปไม่ได้ครับตรงนี้ก็หลุดเลยมาฝั่งดีเทค ได้เล่นนะฮะ ผู้รักษาประตูตั้ง ขึ้นบอลไป ยาวมาที่หมายเลข7ครับอดิศักดิ์ให้มาบีต่อมาอดิศักดิ์โอ้โห ไม่ได้ครับอดิศักดิ์ตรงนี้อาจารย์เลี้ยงบอลออกมายิงลูกนี้ ขวางครับ ทุ่มเข้าไปฮะมีศักดิ์หมายเลข7ทุ่มไปด้าน เป็นราชมาบ้างฮะ ทุ่มเข้ามา หลอกหลบมาได้สวยครับไขว้ขวาบอลมาแล้วไหลต่ออีกทีติดนิดเดียวครับ มาอีกทีมาที่หมายเลข9จังหวะนี้ สมบัติโอ้โหลูกจังหวะจริงโอ้ตรงตัวครับ โอ้โหจังหวะจริงได้สวยแล้วแต่ว่าตรงผู้รักษาประตู ด้านหลัง ดีเทคพาบอลขึ้นไป พอตามช่องไปได้สวยก็มาอยู่ที่วันพิชิตให้บอลมาด้าน ฝั่งแล้วก็ซ้ายยิงไม่ได้ถึงหลังมาแล้วโอ้โหทักทายเลยครับ โอ้โห เสนอเลยลูกนี้โอ้โห มีช่องมาได้สวยแล้วบอลไม่ลงเท่านั้นเองครับเป็น นิรันดร์ครับหมายเลข33จากแดนกลาง ราชมา แต่ลูกหน้าประตูตัวเอง หายปีกขวา โยกมาโยทินนะขวาคือหลังชิปมาด้านนี้ก็แรงเกินไปครับผมจะให้ที่สมบัตินะครับหมายเลข9ตรงนี้ออกไปเป็นดีเทคทุ่มคืน ทุ่มมา เลยมาฝั่งด้านหลังอิทธิเดชหมายเลข13โอ้โหเหนียวครับอิทธิเดชเอาบอลมาส่งแต่นี่ก็ทำได้ดีด้วยโยธินเข้ากลางมา ได้ลุยโอ้โห หลอกกันเองครับน่าเสียดายมากครับ แต่วันนี้ผลักครับ นะฮะ ตรงนี้เป็นลูกได้ของดีเทค นิรันดร์ครับหมายเลข33หน้า ใส่เลยครับโอ้โห สุดยอดทีเดียวครับลูกนี้ ใส่เลี่ยนเตะยากมากครับ ใส่ก้อยเข้าไป โอ้โหนะ กำแพงตั้ง3คนนี้เอาไม่อยู่เลยฮะ ราชมาเจอดอกนี้เข้าไปโอ้โห เอาคืนยังไงฮะ ให้มา ออกอีกครับ ทีนี้ ออกไปด้านข้างครับ เป็นลูกทุ่มของราชมา ย้อนขึ้นไปมาที่โยธิน โยธินพาบอลเข้าไปจิ้มมาด้านหน้าไม่ผ่านนะฮะยังได้ทุ่มครับ อันนั้น ทุ่มเข้ากลางมาให้คืนมาที่อนันต์ อนันต์หลอกจะเลี้ยงผ่านไม่ได้ครับยังได้ทุ่มอยู่ทุ่มมาด้านในเลยมงมาที่อันนั้นอีกแล้วแต่ว่าข้ามคานครับ โอ้โหเพื่อนมงคืนมาให้ใส่เลย ถึงแบ็คครับ แบ็คขึ้นไป ยกหนีมาแต่ว่าไม่พ้นครับถึงจีเทคโต้ป่ะ มาลูกสมบัติจังหวะนี้เลี้ยงผ่านมาสมบัติจิ้มสมบัติเลี้ยงเข้าอีกแล้ว โอ้ไล่เข้ามาครับ โอ้โหรับกระชอกนี่ อันนั้นหมายเลข11ตีลังกาเลยสองรอบเลยครับลูกนี้สะใจมาก
ทันเปล่า เก็บทันเปล่าเมื่อกี้
จีเทค บอล ส่งบอลขึ้นไป ยังไม่ปล่อยให้ออกครับ ราชมาได้ลูกนี้ให้เบาๆมาที่เพื่อนจังหวะนี้ออกมาด้านโยธิน โยธินเคาะมาที่หมายเลขที่บงครับจ่ายเข้าในโอ้โหจ่ายลูกนี้เสียให้ทางโอ้โดนยิงไกลครับแต่ว่าอุชิยะไม่พลาดคว้าบอลมาที่โยธินมงเข้ากลาง รอจังหวะนิดหนึ่งครับ โอ้รอจังหวะนี้เสียบอลไป นะ การเป่าเบรกเกมลูกนี้เป็นลูกฟาวของจีเทคได้ครับ เสียคืนมาสุดท้ายหมายเลข4ตกลงไปที่ วันพิชิต พาบอลเข้าใน เสียบอลมาเอาลูกนี้นิรันดร์ไปถึงกองหน้า ลุกไม่ได้ครับโดนส่งยอดคืนเสียบอลไปแล้วเสียบอลมาจากนี้เป็นตัวที่โอ้โห ลงกวาดได้แม่นมากครับ และได้เปรียบได้ทุ่มด้วยจีเทคโอ้โห โยธินยกหนีมาแล้วขวางเลย มาอีกแล้วราชมา ออกไป ออกจังหวะยิงให้เบาๆมาที่สมบัติ เดี๋ยวแย่งคืนครับลูกนี้แย่งได้หาบอลขึ้นไปจังหวะนี้ไหลออกมาฝั่งซ้ายขวาครับขวาครอสไปด้านหน้าโอ้โหไม่หม่งบอลแรกครับมงตั้งให้เพื่อนไม่ได้แล้วจังหวะนี้ โดนขึ้นหลัง โยธินยิง ลูกนี้กระชอกครับซัดบอลไม่ดี โอ้โหนะฮะ G-Tec ออกไปฝั่งซ้ายคืนหลังมาถึงไปต้องเตะยาวไป โอ้โหทั้งหมดเวลาครับสุดมันทีเดียวครับคู่นี้นี่ โอ้ man of the match เดี๋ยวทั้งสองสนามครับมีผู้จัดการ สุยันฟาร์มได้แก่หมายเลข3ครับสนาม2ครับ สุยันฟาร์มหมายเลข3นะฮะ รอรับจากผู้จัดการ เซบาสเตียน นี่คือ รางวัลจากสนาม Bowin arena Industrial league ครับ